ช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกปีเราได้มา สวดมนต์ ครับปีใหม่กัน ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด ต้อนรับปีใหม่วันที่หนึ่ง ครับเปลี่ยนศักราชใหม่ ก็ ใครไม่ได้ไปไหนก็เข้ามาวัด จากเราก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปี ทุกทุกปีไปเป็นประเพณี จะสงบเงียบเรียบง่าย แล้วก็ได้นั่งสมาธิ ครับเมื่อ ครับ แผ่เมตตา ครับ ซึ่งถนนหนทาง ผู้คนเป็นหมู่มากมาก ครับรถลาข้ามฝั่ง ครับถนนหนทางที่มีความปลอดภัยก็หายาก อุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้กับเราทุกขณะจิตนั่นเอง จะก็อยากให้พี่น้อง ญาติธรรมกันทุกคนมีความสุข วันปีใหม่ ก็มีการเฉลิมฉลองรื่นเริงกันทุกสถานที่ แต่ผู้สนใจสร้างคุณงามความดี เราก็จะมาร่วมกันสวดมนต์สวดพร ไม่ต้องอ้อนวอนขอพรใคร เราทำเราได้คือปฏิ ปฏิบัติ ปฏิปฏิปฏิบัตินั่นเอง ครับ เรา ก็คือการ น้อมนำทำคุณงามความดีก็คือมาน้อมนำปฏิบัติ เราจะได้เวียนเทียนกัน ครับเพิ่มแสงสว่าง เพิ่มแสงธรรมให้แก่ชีวิต ครับเป็นบารมี เป็นทานบารมีศีลบารมี ตลอดทั้งถือบวชเรียกว่าเนกขัมมะบารมี ถือศีลแปด ศีลพระอุโบสถ จะพาลูกพาหลานเข้าวัด จะวัดเราก็จะมีอาคันตุกะสัญจรมาไม่ขาดสาย จะมาดูสิงสาราสัตว์ในวัด อีกส่วนหนึ่ง จากบนยอดเขาสัพพดี เรามี ครับ พระมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในช่วงปีใหม่นี้เราก็จะร่วมกัน ไป สวดมนต์กันที่บนยอดเขาก็ได้ แต่ก็ให้มา ก็ให้มากัน ครับเพื่อเฉลิมฉลอง ครับปีพศใหม่ศักราชใหม่ ครับ วัน คืน ครับเป็นเพียงสมมุติแห่งเวลา จะ ก็เกิดมา ครับ มาถึงได้ทุกวันนี้ก็เป็นบุญของเราทุกคน เราก็สร้างบุญกุศล ที่ติดตนไปทุกคนทุกแห่ง ถูกน้ำไม่จมถูกลมไม่ปลิวยามหิวก็ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จนคือการทำบุญนั่นเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดทั้ง กับญาติสนิทมิตรสหายผู้คน ครับรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีครับมาร่วม กันกับสัตว์โลกผู้เกิดแก่เจ็บตาย แต่สิ่งที่ดีๆเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จ้ะ แล้วก็ แผ่เมตตา ครับสัตว์ทั้งหลายอย่าจองเวรอย่าเคี่ยวเข็ญตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าหมายปองอย่าขุ่นข้องเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ประสบ ประสบสุขเกษมสันต์ทุกชีวิตมีจิตมั่นเมตตากันนิรันดร์กาล บุญใดที่เราได้ทำโปรดได้นำแผ่ไพศาล พ่อแม่และวงศ์วานครูอาจารย์สำราญใจ หมู่สัตว์ทั้งใหญ่น้อยโปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกทางโรคภัยสุขสมใจ ทุกท่านทุกคนเทินเป็นแบบอย่างที่ดีแห่งคุณลูกคุณหลานก็ดี น้อมนำพาคุณลูกคุณหลาน มาบำเพ็ญบุญ ครับสิ่งที่ประเสริฐเลิศอนันต์นั้นคือบุญ จะหาได้ไม่ยากไม่ต้องไปเสียเงินเสียทอง จ้ะเราก็เข้ามาวัด ครับตั้งใจ รำลึกนึกถึง คุณพระรัตนตรัยพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ครับองค์สาม ระบือนามไปทั่วธานีพระพุทธชินสีตรัสรู้ ชอบดีในพระธรรม ชาวพุทธทุกคนจงจดจำช่วยแนะนำแพร่ไป ขอให้ทุกคนจงเกิดเลื่อมใสพระธรรมนำสุขใจสถาพร ผู้แนะนำซึ่งคำสอนคือศิษย์พระชินวรทุกองค์ มวลหมู่ภิกษุสงฆ์ได้ดำรงพระศาสนามา ลูกขอกราบบูชาพระพุทธศาสนา จงถาวรเถิด จะให้มาเข้าวัด ครับช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อเป็นมงคล สัพพมงคลสิริมงคลทั้งหลายทั้งปวง จะได้มีแก่ตัวเราเอง ครับเราทำเราได้